ฝ่าพระบาทในโอกาสการเฉลิมฉลองวาระแห่งประวัติศาสตร์ที่ฝ่าพระบาททรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี รวมทั้งการเฉลิมฉลองครบ ห้าร้อย ปี ความเป็นเอกราชของราชอาณาจักรสวีเดน หม่อมฉันและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทย ขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงพระเกษมสำราญ และทรงมีรัชสมัยอันยาวนานและรุ่งเรือง อีกทั้งขอส่งความปรารถนาดีแก่ประชาชนชาวสวีเดนในปีที่สำคัญยิ่งนี้ ตลอด ห้า ทศวรรษที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งปวง ฝ่าพระบาททรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวสวีเดน ที่นำไปสู่ความเข้มแข็งและความรุ่งเรือง เป็นประเทศแห่งความเป็นเลิศ สวีเดนได้รับการยอมรับยกย่อง ในฐานะที่เป็นสังคมแห่งความเท่าเทียม ความสมัครสมานสามัคคี และเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประชาชนชาวสวีเดนและพระมหากษัตริย์เป็นที่ประจักษ์ชัดจากการที่ฝ่าพระบาทเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีซิลเวียเยือนทั้ง ยี่สิบเอ็ด มณฑลของประเทศตลอดปีอันเป็นมงคลอย่างความปลื้มปิติแก่ประชาชนเป็นที่ยิ่งฝ่าพระบาทได้มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างนานาประเทศจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการเป็นจำนวนมากตลอดจนทรงให้การสนับสนุนในกิจการระหว่างประเทศที่สำคัญอีกทั้งน้ำใจไมตรีระหว่างราชอาณาจักรของเราทั้งสองนั้นนับเป็นผลอันแท้จริงจากมิตรภาพที่ทรงมีร่วมกันระหว่างฝ่าพระบาทและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และต่อมาการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระราชบิดาของหม่อมฉันยังคงตราตรึงอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยหม่อมฉันไม่เคยลืมเลือนน้ำพระพระทัยไมตรีและพระกรุณาที่ฝ่าพระบาททรงมีต่อหม่อมฉันเมื่อครั้งเยือนราชอาณาจักรสวีเดนอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่ไม่อาจลืมได้คือพระกรุณาธิคุณที่แสดงต่อประเทศที่ประสบภัยพิบัติสึนามิเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับได้ว่ามีส่วนช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากชาวโลกให้กับประเทศเหล่านั้นอย่างสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อมั่นในประเทศไทยพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ ไปติดตามการดำเนินโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านชัยบาดาลยุคใหม่ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ตั้งอยู่บริเวณขอบคัน และบริเวณที่ราบน้ำท่วมถึงของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และห่างจากร่องแม่น้ำป่าสักเดิม ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำเก็บกักของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สำหรับใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้มีน้ำช่วยเหลือการเพาะปลูกในช่วงฤดูฝน การปลูกพืชผักสวนครัวในช่วงฤดูแล้ง และการเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนการอุปโภคบริโภคของราษฎรประมาณ หกร้อย ครัวเรือน ลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม โดยไม่ต้องพึ่งธรรมชาติเพียงอย่างเดียวโดยมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำสามกลุ่ม พร้อมกันนี้เดินทางไปยังวัดจันทาราม เยี่ยมชมบ่อน้ำที่สูบน้ำมาจากโครงการสถานีสูบน้ำไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านชัยบาดาลยุคใหม่ มาเก็บกักที่บ่อน้ำวัดจันทาราม เพื่อให้ราษฎรได้ใช้อุปโภคบริโภค จากนั้นไปเยี่ยมบ้านเกษตรกรหมู่ที่ ห้า อำเภอชัยบาดาล ซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการเดิม ปลูกพืชไร่และมันสำปะหลัง แต่ประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาส่งเสริมอาชีพการทำเกษตรผสมผสาน และเลี้ยงปลาทดแทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สามารถพึ่งพาตนเองและดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันได้อย่างยั่งยืนในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำวังตะโก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอโคกเจริญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำ อุปโภคบริโภค และทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งปัจจุบันก่อสร้างไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบ เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุน ให้ฝายบ้านใหม่ศรีอุบล และน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎร ในชุมชนหมู่ที่ หก และพื้นที่ใกล้เคียง สามร้อย ครัวเรือน อีกทั้งเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับช่วยเสริมน้ำฝนเพื่อการปลูกพืชไร่ ในช่วงฤดูฝน เก้าร้อย ไร่ และช่วงฤดูแล้ง สามร้อย ไร่ ตลอดจนช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด แหล่งท่องเที่ยว ช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกร
ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนากาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับฟังการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนำเสนอร่างแผนการวิจัยพื้นที่สูงระยะ สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กลไกขับเคลื่อนงานวิจัยบนพื้นที่สูงเพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการยกระดับการพัฒนาพื้นที่สูงทุกมิติภายใต้การบูรณาการ สามสิบสาม หน่วยงานโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนากาธิเบศรดำริเป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาและจะนำเสนอต่อคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนงานโครงการหลวงศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอบรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพแบบไม่พลิกกลับกองถ่ายทอดองค์ความรู้การปลูกไม้ผลการเลี้ยงสุกรและทำอาหารเลี้ยงสัตว์สู่ประหยัดแบบธรรมชาติรวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานและไม้กวาดดอกหญ้าในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเจ็ดแห่งส่วนการพัฒนาศักยภาพเยาวชนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอมีกิจกรรมพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์พร้อมอบรมความรู้แก่นักเรียนในสถานศึกษาสี่แห่ง นอกจากนี้มีคณะจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเข้าไปศึกษาดูงานการส่งเสริมอาชีพทางเลือกทดแทนฝิ่นที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์การเลี้ยงปลาเทราปลาสเตอร์เจียนที่ศูนย์วิจัยประมงที่สูงดอยอินทนนท์ต่อยอดความร่วมมือด้วยการจัดทำหลักสูตรฝึกปฏิบัติการเลี้ยงปลาเทราและปลาสเตอร์เจียนแก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกรในพื้นที่ปูเตาทาวชิปชายแดนเมียนมาจีนภูฏานบริเวณแม่น้ำเมลิกาถือเป็นการเผยแพร่รูปแบบการพัฒนาทางเลือกให้เกิดประโยชน์ไปยังนานาชาติ จากนั้นร่วมประชุมแผนปฏิบัติการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาพื้นที่สูง โดยจัดทำแผนปฏิบัติการในพื้นที่สถานีวิจัย สถานีเกษตรหลวง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง สามสิบเก้า แห่ง เพื่อสอดรับกับบริบทของชุมชนบนพื้นที่สูง รองรับความเปลี่ยนแปลงและการแปรปรวนของโลกทุกมิติ มุ่งเน้นความคล่องตัว ตอบโจทย์ความต้องการ สามารถดำเนินงานได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ทั้งยังเป็นกรอบการดำเนินงานแก่หน่วยงานสนับสนุนนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนพึ่งพาตนเองตามพระบรมราโชบาย
วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน มุ่งพัฒนาทักษะทางวิชาการ ทักษะกีฬาและทักษะอาชีพ ตามความสนใจของผู้เรียนโดยองคมนตรีได้แนะแนวทางการใช้สื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนาศักยภาพเด็กในชั้นปฐมวัย เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องเรียน ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดและคำนวณ ด้วยจินตคณิต เป็นพื้นฐานให้นำไปใช้ในระดับที่สูงขึ้น และเน้นย้ำครูผู้ปกครองส่งเสริมนักเรียนตามความสามารถ เมื่อโตขึ้นจะได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมตำบลตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกสี่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าราชประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ไม่มีหมายเลขต่อท้ายเนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่แหลมตะลุมพุกซึ่งเกิดมหาวาตภัยอันเป็นจุดกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพเน้นทักษะที่หลากหลายซึ่งภายหลังสำเร็จการศึกษาผู้เรียนจะสามารถนำทักษะที่ได้ไปปรับใช้อย่างมีคุณภาพ ต่อจากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าอำเภอเมืองเดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองนกเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน สามร้อยห้า คน โดยโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมุ่งพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ระดับอนุบาล รวมทั้งพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา ตลอดจนทักษะทางด้านศิลปะ โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง
ที่โรงเรียนบ้านเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทาน ในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดเชียงราย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด พระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกล พร้อมรับทราบปัญหาความเดือดร้อน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมกับเชิญพระราชกระแสความห่วงใยและสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบถุงยังชีพพระราชทาน มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์การศึกษาทางไกล มูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ พร้อมกับร่วมกับหน่วยงานต่างๆให้บริการตัดผม ฝังเข็ม ให้ความรู้การบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตร และจัดหาทุนสนับสนุนการศึกษาแก่โรงเรียนในพื้นที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และคำปรึกษาด้านกฎหมาย สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนจบปริญญาตรีแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านเทิดไทยและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม